ขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ จังหวัดระยอง
สัตว์ทุกตัวสามารถบินได้
9 มีนา 2557
ในสวยงามและที่เสียตามธรรมชาติ แต่วันหนึ่งปี
ที่ระลึก เททอง
ของสัตว์ทุกตัวในอาณาจักรกลับเริ่มหายไปอย่างไร้ร่องรอย
หล่อหัวใจ หลวงปู่ทิมขันติโก
และสิ่งนี้ทำให้พวกเขาไม่สามารถบินได้ต่อไปไมและรูบี้เริ่มต้นการเดินทางไปสถานีต่างๆในอาณาจักรพวกเขาต้องผ่านป่าเมฆาที่ลึกลับทะเลทรายแห่งสายลมที่เปลี่ยนทิศทางทุกครั้งที่เดินทางและพวกเขาเต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดที่เคยบินได้
สร้าง ย้อนยุค หรือว่า เนื้อว่านหล่อทอง
แต่ตอนนี้กลายเป็นสิ่งน่ากลัวจากการสูญเสียป
ทาบอล จำนวน 9
ี ในระหว่างการผจญภัยไม่จะได้เรียนรู้ความหมายของความกล้าความเสียสละและการทำงานร่วมกัน
สองหลวง
ในขณะที่รูบี้ต่อสู้กับความกลัวของเธอและค้นหาพลังที่แท้จริงในตัวเองเมื่อไมและรูบี้มาถึงหอคอยของดอกเออาเฮพวกเขาต้องใช้ไหวพริบและ
ผงเททองดินแดง
ความกล้าเผชิญหน้ากับแผนการของเขาและเรียนรู้ว่าบางครั้งพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่สิ่งที่คุณมีแต่คือสิ่งที่คุณเชื่อว่าคุณสามารถเป็นได้
ส
เมื่อไมและรูบี้มาถึงหอคอยของดอกเตอาเฮกซ์พวกเขาต้องใช้ไหวพริบและ